ขอร้องเพลงนี้ด้วยการเล่าสดๆไม่มีเนื้อถาวายแต่อุคงหลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ รต้องขอขอบคุณจะขอบอกคุณ เป็นตำนานเขาคิจกูดครับอาจารย์วัยพุทธเกสุพันธก ท่านพระรูธรรมสรรคุณผู้รู้ผู้เบิกบานวัดกระทิงเขาคิดชะกอูดกับแม่ขวัญคิดสีประจันก็ามาร่วมร้อง ท่านพ่อเขียนด้วยคุณงามความดีท่านพเนานพเพียนท่านพ่อเขียนเทพ,พเจ้าแห่งจันทบุรี รก็รับใช้ในบทเพลงเหล่านี้ด้วยกราบขอบพระคุณที่ท่านร่วมงานบุญครั้งนี้ทุกท่านครับเทปทั้งหลายที่ท่านได้บริจาคให้กับทางวัดเป็นเงินค่าบริจาคนั้นเป็นเงินกุศลกุศลทั้งสิ้นนะครับขอบพระคุณรรท่านเกียรติรักทุกท่านขอให้โชคดีและก็มีความสุขทุกท่านครับขอบคุณครับ่อเมื่อปีสองหหนึ่งสมีชายห้ามห้ามทำ ไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิดชกูดโดยไม่สัตถทาเยอะยันกล่าวหาไหวาหินอะไรทั้งรองเท้า เจ้าก็ไม่ทอดแล้วนอนหลับฟอดไปพักใหญ่ๆฝันว่าวิ่งจากที่สูงลงสู่บันไดแต่ที่ไหนได้ตกเขาเสียงดังไม่ถึงกับตายแต่สีสั่งแตก วิญญาณไม่แยกทันนะอภัยให้มีสาวงามเด่นสวมรองเท้าเข้าไปแล้วไม่กราบไหวจึงโดนโทษทันนะมีลมมาแรงแรงมาพัดเอาร่างลอยเคว้งคว้างสาวนางนั้น ทนเอาหินแนสลบเนอยู่ยาวนานเดชะบุญกรรมการพระบาทรับท่นานที่นั่งโปรดฟังเรื่องจริง บอกกับพระเสียงดังที่วัดครับนาไม่ห่างให้ท่านฟังคำนำเรื่องไปเล่าแล้วเปล่าทะแหลงว่าผมเห็นแจ้งช่างใหญ่เหลือล้ำรอยพระบาทบนยอดเขาช่างส่างามนี่คือสัตว์จะทำแห่งความจริงหลวงพ่อ ได้สดับเห็นคุณค่ายยิงขึ้นไปซ้ำรวจพบเป็นเรื่องจริงดังที่นายติ่งกล่าวขานมาถ้าลวกพ่อท่านรู้คงเสียใจที่ลูกไทยล้านไทยใกล นรุนล,ลังทุกข้อออกครัวให้ม <S 2 facial> ีแรงมีพลังประดุดดังได้เพชรเม็ดน้ำงามฟังสีไัยไทยแท้เอิ้ยกึกเะยรึกเลยกึกเลยพึกเียนึกเลย ความตอบคำถามของดีที่เมืองจันเมืองจันนั้นมาในอดีตพระเจ้าตากมาสถิต ใจทำบุญทำทานบังคับกันไม่ได้อยู่ที่จิตใจใส่ศรัทธาอยู่เนืองเนื้อแสงธรรมส่องใจและสดใสรองเรื่องทำบุญต่อเนื่องและศรัทธาด้วยใจพอเติบใหญ่มีปัญญาต้องมาต่อสู้ กมาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศลวอนไหวทุกคนตามแต่ศรัทธามากน้อยได้บุญเกื้อกุลน้ำพาจงตั้งใจมาปิดทองพระประธานทูปเทียนดอกไม้นำไปกราบพันจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผล เขาตะโกตนหรือเขากระบาดดวงนี้เดินจริงๆนี่ ออกไปคงลำบากพวกเราไม่เจตนาจะมาเมืองของพวกนายหรอกก็ดีเหมือนกันนะไป in chừng trên thang là mường hang Hãy subscribe ทำอะไรกันล่ะทอดแฮมีน้ำมันหรือยังล่ะมีแต่เหลวมีกระทะด้วยอุ้ยเบอไปเี่ยใครเป็นคนชวนเพื่อนหรือการเรียนไปบอกมาสิอุ้ยนึกว่าบาส กำลังอยู่อยู่พอดีเลยเนี่ย่าตจนะไม่้่มาอะไรกับมาแล้วเป็จ้าว่าลูกทิแล้วะทิตเรไปไหนฉันก็ว่าจะไปไหว้รอยพระบาทเหมือนกันแหละอาบายันมุกวัดเราอยู่ไม่อโดนขโมยไม่คนจะมาทำบุญไม่เลยมีไม่มีคนจะมา ทำไมเป็นคนอย่างนี้ลูกเต้าเราใครทําไม่เดือดร้อนท่านกำนันไม่มานี่ใครจะดูแลเออลูกเต้าเราใครต้องดูแลไม่ใช่ว่าวัดบาจ,จัดงานอย่างนี้จะมาทําอย่างนี้ได้วยิ่งไรจริงไหมครับหลวงพี่ไปตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างนี้นะ,ะเขาเรียกว,ว่าพระรูปมีพระอาย